ช่วงเป็นแนวทางอีกแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยอันนี้คือเกมแรกก่อนนะ ก็คือปัญหาของเกมนี้เนื่องจากว่าแบบตอนต้นเกมทุกอย่างเนี่ยดีหมดเลยครับ ดีทุกอย่างเลย แต่หลังจากครึ่งเกมไปแล้วมันเกิดเรื่องครับ อันนี้คือภาพเห็นชัดมากนะ จริงๆมันชนะได้อย่างง่าย ๆเลยนะ แต่มันแพ้เพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้ไปคลิปที่ผมอัดทิ้งไว้ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูเพราะผมไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร่ เวลาไหนนั่นเองก็เลยแบบอัดทิ้งไว้นะครับ พอเจอก็เลยทำคลิปอย่างเงี้ยขึ้นมาให้และจะประมาณว่าเป็นไปได้อย่าทำแบบนี้นั่นเองนะ มาเดี๋ยวเรามาคุยก่อนตอนแรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรครับ ผมเลยอธิบายก่อนนะครับ ก็คือว่าเล่นเล่นปกติเลยครับ ผมประกันธงนู่นนี่นั่นไป ส่วนคิงก็ไปบู๊ปกติไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาเจอถึงปัญหาก็คือในตัวของแคคเกอร์ เดี๋ยวเรามาดูนะปัญหาตัวแคคเกอร์เป็นอย่างไรก็คือว่าเขาอะไปบู๊ นั่นเองนะครับ โดยที่จริง ๆ แล้วอ่ะเราไม่ต้องบู๊ก็ได้ เพราะว่าอีกฝ่ายอ่ะมีไคโดมาใช่ป่ะแต่ว่าก็เพื่อนกันธงปกติเลยเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยเห็นป่ะ เกมรูปเกมมาสวยมากเลยนะแบบไม่น่าแพ้อ่ะไอ้นี้ไคโดโดดไปตายก็ไม่มีอะไรนะ ส่วนอันนี้ซาโบะเขาเล่นเป็นนะครับ ที่เขาไม่มาบวกเราอ่ะ skill หนึ่งปึ้ง อ่ะไม่โดนโอเคช่างมัน พอดีว่าจำแบบเลือนลางบ้างนะ โอเคเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมันจะเริ่มเกิดเรื่องแล้ว อย่างที่ผมบอกนะว่าต้นเกมมาทุกอย่างทำได้ดีหมด และมันไปพลาดที่จุดไหน เดี๋ยวหลังจากนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ และผมบอกแล้วว่าแคคเกอร์เห็นไหม เห็นไหม คือผมพอเข้าใจนะว่าซาโบเลือดมันใกล้ใกล้หมดแล้วไง ก็เลยนั่นแหละอยากช่วยเนาะ แล้วทีนี้ในส่วนของ เมื่อกี้ใครนะจำชื่อไม่ได้อะไรนะ ไอที่เป็นพระพุทธรูปอะเซนโงคุมาช่วย ทางที่ไม่จำเป็นก็ได้แล้วก็ไปอยู่ธงตัวเองเห็นป่ะเนี่ยแต่เขาก็มาช่วยสุดท้ายพอผมตายปั๊บเดี๋ยวดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คือธงกลางเสียปุ๊บแม่งเสียปุ๊บเละหมดเลย ทั้งที่ทีมเราได้บูทแท้ๆนะงงป่ะได้บูทอะแต่ไอตอนได้บูทอะตายกันยกทีมเลยครับ เพราะว่า เหมือนโดน damage กันนู่นนี่นั่นกันแล้วก็ไม่กันธงอะอันนี้คือประเด็นหลักเนาะอย่างเมื่อกี้ถ้าทางที่ถูกคือเซนโกคุมาเติมผมตอนที่ผมตายเคลียร์ป่ะ ไอส่วนตัวที่เหลือเนี่ยไม่ต้องบู๊เลย มีหน้าที่กันธงจบ อย่างตอนนี้ที่ผมเล่นไคโดคือผมเล่นแทบอะไรไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเจอในส่วนของแชงกับโซโลอ่ะคู่กัน ให้ตายเถอะ สายวิ่งตัวไหนแม่งก็ไม่รอด เจอแบบนี้มันตายอยู่แล้วเนี่ยคือผมก็ทำได้เท่านี้เห็นปะตีนู่นตีนี่ไปสุดท้ายก็โดนแชงฆ่า และเนี่ย30วิสุดท้ายคุณว่าจะเอาธงคืนได้ไหม ไม่ได้อยู่แล้ว และอีกฝ่ายก็มีคิงด้วยเนี่ยก็ป่วนปกติเลย อย่างที่ผมบอกนะว่าจริงๆอ่ะตัวเกมแรกโคตรสวยใช่ป่ะมันมาพลาดที่ตรงไหนเห็นป่ะก็คือทุกคนอ่ะมันไปบู๊หมด แล้วก็ไม่กันธงแต่ผมก็ไม่อยากจะโทษอะไรมากมายนะเอามา ให้ดูแล้วกันถือว่าเป็นรูปเกมนะครับว่าอย่างบางครั้งอ่ะถ้าเห็น โล่อยู่ตรงกลางและรูปเกมมันสวยอ่ะคุณไม่ต้องบู๊ก็ได้ เพราะว่าเกมชนะที่ธงนะ เคลียร์นะครับ เกมที่2นะครับเนื่องจากว่าผมเล่นสายโล่ไปเยอะแล้วดังนั้นก็เลยเล่นเปลี่ยนเป็นสายหมัดบ้างแต่ว่าทีนี้จริงๆอ่ะใจผมอยากเล่นเป็นยามาโตะนะครับแต่ว่าเลือกแชงมาด้วยและเกมนี้เจอแชง3ผมคงไม่เลือกยามาโตะมาเล่นอยู่แล้วนะครับเอาว่าให้ดูนะฮะเนี่ยอย่างไอ้แชง3อย่างเงี้ยอุตะก็อุนติก็ไม่ควรที่จะเลือกมาเล่น ชัดเจนนะครับไม่ควรอย่างยิ่งเลยเพราะอุนติฆ่าบุ๊กไม่ได้ฆ่าแชงก็ไม่ได้ไม่ควรเดี๋ยวผมปาดปึ้งแต่ก็ไม่ตายหรอกนะแต่ว่ามันมีจังหวะในการฆ่าได้คือ skill สวนอันนี้เดี๋ยวผมไปช่วยโซโล นะครับปึ๊บเนี่ยฆ่าแล้วหนึ่งสวยแบบมันสวยๆเลยอ่ะ หลังจากนั้นนะครับก็เดี๋ยวช่วยกับโซโลเพื่อดึงแต่ผมจะไม่ยุ่งกับเขามากนะและอย่างเงี้ยบุ๊กเราเล่นไม่ได้อันนี้ชัดเจนนะครับพอผมรู้ว่าเล่นไม่ได้เดี๋ยวผมก็ไปที่อื่น โดนอีกแล้ว <laughs> อ่ะโดนคิงด้วยแต่ลดน้อยโอเคไม่มีปัญหาเนี่ยพอถ้าอย่างเงี้ยพอเราเห็นแล้วว่าสู้บุ๊กไม่ได้ก็อย่าไปเล่นทางที่ดีคือไปทงอื่นเลยเห็นป่ะสายหมัดคือจริงๆเราไม่ต้องเล่นบุ๊กอย่างงงจะพูดยังไงดีวะคือถ้ารู้ว่าสู้ไม่ได้ก็อย่าไปเล่นอ่ะ ปึ้งเนี่ย skill มาเนี่ยคือผมก็กันธงอยู่ตรงเนี้ยเพราะผมรู้ว่ากลางเอาไม่ได้ผมก็มาเอาธงนี้แทน ใช่ป่ะแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวไอ้รูปเกมมันเสียตรงไหนเดี๋ยวรอดูนะครับรูปเกมมันเสียตรงที่ว่าทุกคนรู้ใช่ไหมว่าบุ๊กฆ่ายากประเด็นคือเพื่อนในทีมทุกคนแม่งไปลุมบุ๊กอยู่ที่ธง B อ่ะ B boy อ่ะแทนที่จะดึงธงบ้างอะไรบ้างมันก็ไม่ทำส่วนตอนนี้ที่ผมหนีเพราะว่ามันติด boost นะหลบปุ๊บหลบได้ จากนั้นเดี๋ยว skill 1เคาน์เตอร์นะครับ อ่ะอันเนี้ยเขาอ่ะไม่ผิดแต่เพื่อนอ่ะเสือก skill มาช่วยดังนั้นเลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยสรุปตายคู่ เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมบอกว่าเวลาที่ สายหมัดบวกกันอยู่อ่ะอย่าไปยุ่งเนี่ยคือเหตุผล จำที่ผมบอกได้ไหมคลิปที่ผมบอกก่อนหน้านี้คือถ้าอยู่ด้วยกันอย่าไปยุ่งเนี่ยแล้วผมคุมแต่ธงนี้คนเดียวอ่ะสายหมัดอ่ะคุณลองคิดดูดิ แล้วดูเห็นป่ะเพื่อนทุกคนไปบู๊กับบุ๊กหมดเลยแล้วคุณเห็นบุ๊กเลือดลดไหมแม่งกันยันจบเกมอ่ะบุ๊กได้ที่1ด้วยอ่ะ จริงๆเนี่ยอย่างนี้เลย ปึ้งเนี่ยผมก็กันอยู่อย่างเงี้ยแต่คุณคิดว่าจะกันได้นานไหมสุดท้ายเดี๋ยวผมโดนลุมก็ต้องตายใช่ป่ะเพราะว่าผมเป็นสายหมัดไงเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดึงธงกันและเดี๋ยวมันพลาดจุดเนี้ยผมก็พลาดไงแต่มันไม่มีทางเลือกไม่งั้นแพ้ อ่ะเนี่ยดูดิยามาโตะไปเล่นกับบุ๊กอ่ะแต่ว่าบุ๊กตายแล้วก็ช่างมันนะครับ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มแล้วเดี๋ยวมันจะตายแต่ละตัวแต่ละตัวแล้วก็เจอเดอะแชงเนี่ยลูฟี่สู้ไม่ได้นะผมหนีไปด้านหลังเพื่อที่จะ skill นะครับ และฆ่าเห็นป่ะอันนี้คือผมทำหน้าที่ผมแล้วนะ <laughs> ผมฆ่าแชงให้แล้วนะ แต่ว่ามันก็แพ้อยู่ดีอ่ะมันไม่รอดอ่ะ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ย สวยๆเลยเนี่ยสวยๆเลยเนี่ยเห็นป่ะ คิงดึงธงเดี๋ยวผมกันไม่ได้เนี่ยทุกคนก็อยู่กลางเนี่ยและกลางกันหมดเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกครับตรงกลางลุมหมด ทั้งที่แชงผมก็ยังอยู่เห็นป่ะแต่เพื่อนทุกคนแม่งลุมหมดสุดท้ายตายเรียบ จำที่ผมเคยบอกได้ไหม ว่าถ้าเกมก่อนที่จะจบแล้วอ่ะอย่าไปด้วยกันและเมื่อกี้อยู่ทีเดียว3ธงเอ้ย3คนในธงเลยและประเด็นคือผมไม่อยู่อยู่แล้วแต่ว่ามียามาโตะกับโซโลแม่งมาช่วยสรุปโดนแชงป่าทีเดียวปึ้งตายเรียบ ชัดเจนนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเกมที่3นะครับก็เดี๋ยวผมเล่นเป็นอาคานะเพราะว่าไม่มีคนหยิบมาเล่นเลยเล่นให้ดูนะครับและจะเห็นถึงความลำบากของมัน นั่นเองเอาล่ะทีนี้เรามาคุยก่อนฮะเกมนี้เนื่องจากว่าไม่มีโล่เลยเดี๋ยวดูความลำบากนะว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนของลูฟี่เนี่ยผมรับมือได้ไม่รู้ว่าคนหรือบอทนะอันนี้เราตอบไม่ได้นะครับ อ่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็เล่นลูฟี่ตามปกติแต่ปัญหาคือในเกมนี้คือสายวิ่งอ่ะดันไม่เล่น แล้วมันมีสูตรนี้นะตี3ทีแล้วค่อย skill 1นะครับเพราะว่าในส่วนนี้มันจะอะไรนะถ้าเลือดมากกว่า 80% อ่ะโดนตีแล้วมันจะไม่อะไรนะโดนตีแล้วมันจะหลบไม่ได้นั่นเองนะครับ มาแล้วก็ในส่วนนี้จากที่เห็นนะเดี๋ยวผมก็จะโดนละเพราะว่ากันไม่ได้แล้วก็ไม่มีโล่มาช่วยสุดท้ายตาย3เนี่ยหลังจากนี้เสียธงยาวและเอาธงคืนไม่ได้ด้วยเพราะว่าทีมเราอ่ะไม่มีใครฆ่าไคโดได้เห็นปะเห็นปะทุกตัวฆ่าไม่ได้นะจากนั้นผมเล่นคิงเพื่อที่จะรีบไปดึงธงหน้าบ้านเขา ชัดเจนนะครับเพราะว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วไงไม่งั้นก็แพ้ แต่ว่าไม่นานเดี๋ยวก็มีคนมาเติมเนี่ยเห็นปะเนี่ยอย่างเงี้ยคือเรียกว่าสายโล่ที่ดีเอ้ยสายหมัดที่ดีนะครับคือมาช่วย ผมก็ skill หนึ่งอะไรก็ว่าไปครับแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รอด และไอ้จุดที่เนี่ยเดี๋ยวดูต่อนะฮาคุบะผมเคยบอกแล้วว่าฮาคุบะสู้โซโลไม่ได้ใช่ไหมสรุปแม่งมาช่วยเปลี่ยนสีให้โซโลฆ่าผมด้วยอะ <laughs> ลองดูชัดเจนอ่ะผมบอกไปแล้วนะหลายคลิปด้วยว่าฮาคุบะสู้โซโลไม่ได้เจอโซโลอย่าเล่น ครับอย่างเมื่อกี้จริงๆผมไม่ตายสุดท้ายก็ตายเนี่ยและอย่างเงี้ยดูที่โบอานะแทนที่โบอาจะไปดึงธงที่อื่นก็ได้ เห็นไหมสุดท้ายก็อยู่กับผมอะ ชัดเจนนะครับแต่เขาไปก็คงดึงธงยากแหละก็พอจะเข้าใจไม่ว่ากัน หลังจากนั้นจากที่ผมบอกทุกเกมนะครับว่า อาคาสู้กับไคโดไม่ได้เนาะดังนั้นเป็นไปได้ก็อย่าไปเล่น นะ แล้วสิ่งที่ผมทำนะครับก็คือไปธงหน้าบ้านของศัตรูเลยเนี่ยจากเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปแล้วเพราะผมรู้แล้วว่าอยู่ไปก็สู้ไม่ได้แคคเกอร์ก็สู้ลำบากเห็นป่ะลูฟี่ก็พลาดได้ด้วย เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยแล้วผมก็หนีไปเลย เพราะรู้ว่าสู้ไม่ได้ไงสู้ไม่ได้ก็อย่าไปสู้และดูที่นามิฮาคุบะกับคิงทำ ดูนะดูที่แผนที่นะครับเห็นไหมไปนัวกันแต่ธงของไคโด ชัดเจนป่ะเนี่ยส่วนผมอะต้องอยู่คนเดียว <laughs> ชัดเจนป่ะเนี่ยแล้วผมอยู่แคคเกอร์แล้วผมฆ่าแคคเกอร์แล้วผมก็อยู่อย่างเงี้ย ประเด็นคือแม่งไม่มีใครเติมผมเลยนะและทุกคนไปรุมกับไคโดแล้วดูดิสุดท้ายแม่งตายเรียบเห็นป่ะคือผมอยากจะบอกว่าการเล่นวันพีซมันต้องใช้หัวเยอะๆอ่ะมันไม่ใช่แบบเนี่ยอย่างเงี้ยแป๊บเดียวผมก็ตายละ เนี่ยเดี๋ยวลูฟี่มาอะไรมาโดนรุมมันไม่รอดอยู่แล้วแต่ประเด็นคือมึงไปรุมไคโดกันเพื่ออะไรวะ เนี่ยผมก็สงสัยเลยเนี่ยเห็นป่ะผมยังอยู่นะเนี่ยก็ยังอยู่เนี่ย ดูดิก็เพื่อนจะไปยอมดึงกันอ่ะ เห็นป่ะแต่ผมก็คงไม่รอดแล้วไหมเนี่ยสุดท้ายเห็นป่ะยังไงก็ไม่รอดครับเพราะติดบูทติดอะไรด้วยแล้วสุดท้ายก็แพ้ เห็นปะ หวังว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในเกมให้เห็นนะว่าเกมนี้จุดที่พลาดก็คือทุกคนนะแม่งไปลุมกันอยู่แต่ไคโดโล่และรู้ว่าไคโดโล่ไม่มีใครสู้ได้ก็ดันจะไปเล่นกันเนี่ยคือเหตุผลนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะได้เป็นสำหรับหลายๆอย่างเนาะว่าถ้าอะไรพลาดก็อย่าไปทำนะเหมือนเป็นคลิปแนะนำนั่นแหละว่าอย่าเล่นแบบนี้